ล่าสุดอาจารย์บาสกับน้องเบียร์ออกมาเคลื่อนไหวสุดยอดของพลังรักแม่ฮักBBอีหลีไผคำผานแต่ว่าก่อนสิไปหนามาหลังคือเก่าเหมือนเดิมทักทาย FC แฟนคลับสวัสดีค่ะ
สวีดัสสวัสดีครับ
สวัสดีมินหมอแคนแฟนหมอลำที่เคารพรักสู้ผู้สู่คนมื้อนี้มาพบมาพ้อกันคือเก่าพี่น้องกับแอดมินหน่อยคนเก่าคนเดิม
กับพยาบาลคนโกสุริโยบันทาพี่น้องอ้าวเป็นจังใดแน่นี่แหละเพิ่นว่า
ว่า
ข้าได้กินลาบสิ้นอย่าลืมเกี่ยวแพ้วผักข้าได้กินผ้าเงินอย่าสลืมคือเบียนห้าง
เออ
ข้าจะได้ขี่สร้างกังหมเป็นพญาอย่าสลืมซาหน้าผู้ขี่คุ้ยค้อนกาเด้อล่ะเด้อ
เอาจังใดจังหวะจังสันเนาะบาดที่นี่
อืม
อ่ะล่าสุดเป็นจังใดเนาะพี่น้องเนาะสำหรับอาจารย์บาสกับน้องเบียร์ หลังจากที่บ่ได้ไปกับสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้ว FC แฟนคลับก็ยังติดตามตามติดให้กำลังใจคือเก่าเหมือนเดิม
ครับ
ล่าสุดออกมาเคลื่อนไหวสำหรับน้องเบียร์วิภานันท์เนาะพี่น้องเนาะรู้สึกขอบคุณแม่ฮักBB
อืม
50,000 คะแนนให้ผ่าน
อืม
ครึ่งแสนครึ่งแสน ขอให้แม่ร่ำร่ำรวยรวยสุขภาพแข็งแรงเด้อจากขอบคุณที่ฮักลูกทั้งสองตลอดมา ขอบคุณที่บ่ถิ่มบ่ป๋าขอบคุณที่เมตตาเอ็นดูลูกๆทั้งสองเด้อจากว่าสั่นหลังจากนั้นอาจารย์บ้าได้มีการรีโพสต์นี้อีกครั้งหนึ่งแล้วพี่น้องเนาะผมขอขอบคุณแม่มากๆครับ ที่คอยเอ็นดูลูกๆตลอดบ่ว่าสิเจอกับเรื่องอีหยังแม่ก็คอยอยู่ข้างๆลูกเสมอ ขอให้แม่สุขภาพแข็งแรงร่ำร่ำรวยๆแม่ฮักBB รักแม่ครับ บ้านฮักBB ได้มาจากหลังจากที่ไปหาพี่เข็มกมลชัยแม่นบ่
บีบีนี่คือหยังบุยบุยบ่
BB บาสเบียอาจารย์บาสกับน้องเบียร์อ่ะบาทที่นี่เป็นจังไดพี่น้อง
โอ้ อืม
FC แฟนคลับหลายๆคนนี่ละคือพลังรักของ FC แฟนคลับพยพานศิลปินสิไปอยู่หมองได้ก็ตามบางคนยังติดตามตามติดให้กำลังใจคือเก่าเหมือนเดิม
อืม
รักที่ตัวศิลปินก็ยังตามให้กำลังใจคือเก่า
อืม อืม
เห็นอาจารย์บาสกับน้องเบียร์ออกมาเคลื่อนไหวเนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณนี่ละแม่ฮักBB
อืม
โอ้น้ำตาเพิ่นเกือบไหลพยพาน
ครับ
50,000คะแนนถือว่าบ่แม่นธรรมดา
บ่หน่อย
แม่นบ่บ่น้อยตั้งหลักได้เลย
อืม
ซึ่งตอนนี้เนาะพี่น้องเนาะสำหรับช่องของน้องเบียร์เพิ่นว่า รายได้ของเพิ่นก็สิเป็นจากช่องจังซี่แหมแต่ว่าช่องก็คือบ่ทันได้พินบ่ทันได้เอาเงินออกได้ว่าซั่นเถาะก็สะสมเหรียญไปเรื่อยๆรอรหัสพินแต่ว่ารายได้หลักๆก็คือจากอาจารย์บาสคนเดียวพอมีเงินก้อนนี้
อืม อืม ครับ รอรหัสพินบ่ อืม อืม
มาซอยว่าซั่นเถาะก็เหมือนกับว่าจังไดล่ะ
อืม พ่อได้อยู่ได้กินไป
พอได้อยู่ได้กินคือว่า
สืบเมื่อ อืมบ่ได้เก็บ
บ่ได้กดดันเจ้าของมากมายจังซี่นะก็ถือว่าสุดยอดอีหลีอ่ะ
อืมอืม อ่ะ หลังจากลงจากต้นสังกัดเดิมเนาะพี่น้องรอบก็เป็นที่ทราบกันนั่นแหละก็คือปัจจุบันทันด่วน
ค่ะ
บ่ได้ตั้งหลักมาก่อนบัดที่นี่เอาเงินใส่มาใส่
อืม
ช่วงที่กำลังรอ บางส่วนอาจสิมี รับเชิญไปขึ้นหมองหันหมองนี้
ค่ะ
FC แฟนคลับโอนให้แน่แต่ว่ามันก็ยังไม่
อืม
balance
ค่ะ
แล้วใส่ตัวใดใส่จากเงินที่ว่ากันว่าปีที่แล้วเพิ่น คลิปเลี้ยวนี่จังสิค่อนข้างปัง อาจารย์บาสก็หาเงินได้
ค่ะ
ก็เลยเก็บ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 ไว้เป็นก้อน บัดทีนี้พอแต่มันปึ๊บ เหตุการณ์ที่บ่คาดคิดเกิดขึ้นปึ๊บ ก็เอาเงินตรงนี้แหละมาใส่เนาะพี่น้อง ซึ่งถือว่าก็บ่ฮู้คือกันว่าเงินก้อนนี้เท่าใด แต่ว่าเพิ่นบอกว่าเงินก้อนใหญ่ ก็ตอนนี้ก็ซึ่งก็ว่ากันว่าใกล้เบิดแล้ว พอดีพี่น้อง กับนี่แหละแม่ฮัก BB นี่แหละมาต่อลมหายใจให้ ซึ่งเงินจำนวน 50,000 แต้ม ถือว่าบ่ธรรมดา
ค่ะ
เนาะพี่น้องเนาะ ก็อาจารย์บาสตอนนี้ก็ไปเป็นนักดนตรีของวงใจเกินร้อย
ค่ะ
แต่ว่าทางสาวเบียร์นี่ หรือว่านางเอกเบียร์วิภานันท์นี่ยังบ่ทันได้ขึ้น แม่นบ่
ก็ยังบ่ทันได้ขึ้น
นั่นล่ะ ตอนนี้รายได้ก็เลยมาจากคลิป ซึ่งก็ยังบ่ทันได้รหัส ซึ่งก็เห็นความสิว่าจังใดล่ะ คือคนเฮาพอมันมีทางออกแหม แสงสว่างอยู่ที่ปลายอุโมงค์ มันสิไขทุกอย่าง ซึ่งหลายๆคนก็สิว่าจั่งใดล่ะ พอตั้งแต่เจอปัญหาอิหยังขึ้นมา คิดอิหยังบ่ออกจังซี้ พอเห็นแสงสว่างปุ๊บ มันก็ดีใจ ซึ่งเงินก้อนนี้ก็คือแสงสว่างนั่นล่ะ
ก็สุดยอดสำหรับพลังรักที่มีต่อศิลปินเนาะพี่น้องเนาะ บางคนกินบ่ได้นอนบ่หลับ พอตั้งแต่เห็นเหตุการณ์แบบนี้จังซี้แหม เป็นห่วงเป็นใยสำหรับศิลปิน เข้าใจความรู้สึกอยู่พี่น้อง บัดที่นี่เป็นจังใดเนาะพี่น้องเนาะ หันมาทางหมอลำใจเกินร้อย ล่าสุดนี่ทางด้านของอาจารย์บาสก็ออกมาเคลื่อนไหวคือกันเด้ ไผผาน
ครับ
งานเลื่อนหลายงานคือกันพี่น้อง ตอนนี้หมอลำสู่คณะเป็นสู่คณะนั่นล่ะ บ่ว่าสิเป็นงานเลื่อนหรืองานยกเลิกจังซี้เนาะ งานเลื่อนหลายงาน หัวหน้าบอยจัดให้เต็มเดือนคือเก่า เพิ่นว่า ย้านลูกน้องบ่มีงาน ขอบคุณหัวหน้าบอยครับที่เสียสละเพื่อลูกน้องทุกคน ฝากติดตามความเคลื่อนไหวของหมอลำใจเกินร้อยแหน่เด้อครับ เพิ่นว่า ใกล้หม่องใดก็มาให้กำลังใจลูกๆเด้อ พ่อๆแม่ๆ FC
อยู่ไสแน่ล่ะ
สำหรับเดือนพฤศจิกายน มื้อนี้วันที่ 8 แม่นบ่พ่อใหญ่ผาน
อยู่ไสมีบ่
วันที่ 8 นี่บ่ทันได้เห็นคิวงานเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าวันที่ 9 เป็นงานงิ้วท่าพระ อำเภอเมืองขอนแก่น วันที่ 10 วัดสุทธารามพี่น้อง อำเภอคูเมือง จังหวัดบุรีรัมย์ วันที่ 11 งานเจ้าพ่อหลวงบรรเทา อำเภอจตุรัสชัยภูมิ 14 พี่น้อง อบต. โนนดินแดง จังหวัดบุรีรัมย์ 15 สนามกีฬากลางอำเภอสังขะ จังหวัดสุรินทร์ 16 ตลาดนัดศรีขอรภูมิ จังหวัดสุรินทร์ 17 โรงเรียนบ้านโนนงิ้ว จังหวัดบุรีรัมย์ เอา อันนี้เอาฮอดวันที่ 17 ก่อน แต่ว่าหลังจากนั้นก็พุ้นละ ยาวเหยียดไปจนถึงสิ้นเดือนพุ้นละ พ่อใหญ่คำผาน
โอ้ ช่วงนี้นี่อยู่นี่เลย บุรีรัมย์ สุรินทร์ บุรีรัมย์ สุรินทร์นี่ล่ะติ
แม่นค่ะ
โอ้โห
อยู่ทางอีสานบ้านเฮานี่ล่ะ ก็ขอให้ปลอดฟ้าปลอดฝนสู่คณะเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับพายุ เพิ่นสิออกวันที่เท่าไหร่พ่อใหญ่ผาน ประมาณวันที่ 9 ติ
ประมาณวันที่ 9 พี่น้อง แต่ว่าตอนนี้มีข่าวดี
ว่า
ก็คืออีกลูกจ่ออยู่แล้ว ข่าวดีหรือข่าวร้ายบ่ยังนี่พี่น้อง เอ้า นอกจากส่งกำลังใจทางด้านศิลปินหมอร้องหมอลำแล้ว ส่งกำลังใจชาวไร่ชาวนา นำ
ค่ะ
คือกันเบิดพี่น้อง ของพ่อใหญ่ผานก็ใกล้สิพอเกี่ยวแล้ว ก็เกี่ยวบ่ได้ เพราะว่าตอนนี้อีแม่กีนี่เฮ็ดว่ามันเฮ็ดคักแล้ว ไปฟังข่าวมื้อเช้านี่จ่อมาอีกลูกหนึ่ง
อีแม่จีอยู่ไส
เออ อีแม่กี
คันแม่กี
โอ้ คันแม่กี โอ้ขอโทษขออภัยพี่น้องไป คันแม่กี
เออ
และบัดที่นี่ลูกอีกหนึ่งนี่เจาะแล้ว
อืม
เตรียมทาเข้าแล้วว่าซั่นเถาะโอ้ยดีก็ดีเกินไปพญาแถนก็ได้
อ่ะ
แล้วอยากได้โบนัสบ่เราก็เห็นคักแท้
ต่อคิวต่อคิวกันรัวๆแม่นบ่อ้าวเป็นกำลังใจให้บ่สิเป็นหมอลองหมอลำดอกพี่น้องชาวไร่ชาวนาบ้านเฮานี่ล่ะ
อืม อืม อืม
บางพื้นที่เพิ่นเกี่ยวข้าวแล้วให้ผ่านข้าวดอข้าวดอ
อืม
บาดที่นี่เป็นไดฝนตกพายุเข้าพี่น้องโอ้ยลำบาก
ตากก็บ่ได้
ตากก็บ่ได้
เกี่ยวก็บ่ได้
เออ
อย่างนี้เขาอยู่ต้นน่ะที่พี่น้อง
เป็นจั่งใด
ขี้คร้านแฮง
ขี้คร้านแนวใดพ่อใหญ่ผาน
นอนเล่นฟอดเล่นเฟซอยู่
แฮงเขาผู้ใดงามๆว่าต้นใหญ่ๆคืออั่นปานลำอันลำอ้อยนี่พ่อใหญ่ผานโอ้ยข่อยอ่อนซ้อนเข้าไปอยู่นี่พี่น้อง
อืม ได้หลายคักล่ะติ
นอนได้นอนดีนอนคักนอนแน่
ตั้งแต่กี้ว่าได้คักได้แน่ติห้องใหญ่ๆติ
เออ อืม
อย่างนี้มันล่มฮะนี่บัดนี้ล่มใส่น้ำซ้ำเด้
วันนี้ ลมใส่น้ำพร้อมบัดที่นี่แนวมันตืมตดเหม็นคือเพิ่นว่านั่นพ่อใหญ่ผานเอ้า
อืม อืม อืมอีหยังอะ
หืม
อีหยังอะ
อีหยัง
อีหยังตืมซั่นดอก
เอ้าตื่มตดเหม็นคือเพิ่นว่าแหม
อาคารมันทับกันนี่มันสิบ่
อืม
แก่
อืม
ลัดจุ่มน้ำเน่า
อืม
บัดทีนี้รถเกี่ยว มาอีกเหยียบอีก
อืม
โอ้ย
เอาอันนี้เป็นความเคลื่อนไหวของอาจารย์บาสกับน้องเบียร์เนาะพี่น้องเนาะเอามาฝากพี่ตอนเนาะ
อืม
สำหรับความเคลื่อนไหวล่าสุดวสันเถาะกะดีใจนำสำหรับอาจารย์บาสกับน้องเบียร์นำมี
ครับ
FC แฟนคลับให้ความหักความหอมให้การ support มันบ่เป็นธรรมดาให้ผ่านคนที่สิโอนมาไล่ให้50,000คะแนนนี่ถือว่าไม่ธรรมดาแม่นบ่
อืม อืม
ถือว่าเพิ่นสุดยอดอีหลีละสำหรับผู้ให้ก็ได้
สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมทางช่อง Mungkorn Esarn เนาะพี่น้องเนาะสำหรับวันนี้ขอลาพี่น้องไปแต่เพียงเท่านี้ขอกล่าวคำว่าขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ